ทริปนี้เปลี่ยนบรรยากาศออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แคมปิ้งกันที่ริมทะเล 200 กิโลเมตรจากกรุงเทพนะครับ ที่นี่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อากาศร้อนมากๆนะ ทริปนี้นะครับก็ยังเป็นทริป summer อยู่นะ เราก็จะไปแคมปิ้งกันที่ริมทะเลนะครับ ก็เป็นทริปแรกของผมเลยนะ ที่ได้เช่า CT 125 กลับมานะครับ แล้วก็เพิ่งไปรับจาก NKracing มาเมื่อวานเลย นี่นะถนนเส้นหลักของเรา เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นเส้นทางลัดไปสู่อำเภอชะอำนะ ซึ่งจะมุ่งหน้าไปที่หาดแก้วนะครับ เพชรบุรีนะ
จากถนนเส้นหลักพระราม2เราเลี้ยวเข้ามายังทางลัดในเส้นทางของอำเภอคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีกันครับ ขี่ชมวิวกันเพลินๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานเราก็เดินทางมาถึงสะพานข้ามอ่าวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกันแล้ว ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนขี่เลียบชายทะเล ถึงอากาศออกจะร้อนไปนิดหน่อยนะ แต่ว่าวิวสองข้างทางเนี่ยก็มีอะไรให้ดูขี่กันไปเพลินๆนะครับ
มีปั๊มปตทนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ แวะ พักในปั๊มกันนิดหน่อย หาอะไรเย็นๆกิน อากาศคือร้อนมาก ที่สุดของความร้อนแล้วครับ ทุกคนตอนนี้ ดูแดด อ๋อ ไป หากาแฟกินด่วน
แวะพักดื่มน้ำดื่มกาแฟกันที่ปตท.อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกันเรียบร้อยนะครับ เดินทางกันต่อไปยังจุดหมายปลายทางของทริปนี้คือ หาดแก้วอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี แน่นอนครับทุกคนจุดหมายปลายทางคือสิ่งสำคัญของการเดินทาง แต่ระหว่างทางก็ยังมีเรื่องราวและประสบการณ์ที่รอให้เราเก็บเกี่ยวอยู่ ระหว่างทางของเราตอนนี้คืออำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับทุกคน ที่บ้านแหลมเราจะสามารถมองเห็นนาเกลือทั้งสองฝั่งฟากของถนนได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการทำนาเกลือของชาวบ้านที่บ้านแหลมจริงๆนะครับ ถือเป็นแหล่งผลิตเกลือที่ดีและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกที่หนึ่งเลยล่ะครับ
เราอยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวเรือทะเลแหวกนะครับดูบรรยากาศข้างหลังนะครับก็เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาแล้วก็ชมวิวทะเลนะแบบบรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราจอดกินกันอีกสักรอบนึงไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศชิลๆนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วหาดแก้วนะครับ ลานกางเต็นท์แล้วก็ จุดนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ นี่เลย ทางเข้า มากางเต็นท์นะครับ จ่ายเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้แล้วนะครับกับหาดแก้วอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี 200 กิโลเมตรจากกรุงเทพนะครับทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกลค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทในทริปนี้นะครับอาร์ตก็ต้องการที่จะแคมป์ด้วยการใช้เจ้าเปเนี่ยเป็นที่นอนของคืนนี้นะทุกคนและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่อาร์ตได้พาเจ้าเป hammock เนี่ยมาแคมป์ริมทะเลครั้งแรกต้องบอกเลยว่าลมแรงมากๆเลยนะ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ แคมป์เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับคืนนี้นี่นะครับ เปแคมป์ของเราคืนนี้ริมทะเลแบบโดดๆเดี่ยวๆ โอ้5 โมงกว่าทุกคนตอนนี้คือมืดมากดูข้างหลังเราดิ ดูนะครับข้างหลังเรามาแล้วก้อนหนึ่ง โอ้โห ทุกคนดู ตอนนี้คือมืดมืดแบบมืดมืดเลยอ่ะคืนนี้ยังไงก็ มาแน่ฝนมาแน่ ทุกคนดูฝั่งนู้น ตอนนี้กำลังเคลื่อนมานะผมว่า น่าจะไม่นานเดี๋ยวเรากาง tarp ให้เสร็จดีกว่านะเผื่อไว้โอ้โห อดเล่นน้ำเลย เดี๋ยวกาง tarp ก่อนครับทุกคนกันฝน คืนนี้มาแน่ ก็เรียบร้อยนะครับทุกคน มาตามนัด เสียงฝนขนาดนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ ฝนตกนะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนก็จริง แต่ว่าก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาด้วยนะครับ อุตส่าห์จะตั้งใจลงไปเล่นน้ำทะเลซะหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน วันนี้คิดว่าน่าจะตกหนักอยู่มั้งกลางคืน แต่ว่าพอฝนตกอย่างนี้ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคน แคมป์เราคืนนี้ ตอนนี้ แคมป์หาดแก้วนะครับ6 โมงแล้ว6 โมงเย็นแล้วเขาก็ปิดแล้วไม่ให้มีนักท่องเที่ยวหรือว่าใครเข้ามาแล้วนะครับกั้นรั้วไว้แล้ว ตอนนี้ก็จะมีแค่เราหนึ่งคนนะ แล้วก็ กลุ่มพี่อีกคนที่อยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ก็โอเคนะ ทุกคนถ้ามันตกประมาณนี้มันก็ อยู่ได้อะตอนนี้เราก็ มี tarp แล้วก็เปลเราก็ สบายนะอยู่สบาย ก็กล่าวไปแล้วแหละทุกคนว่าอาจจะมีฝนตกนะก็เลยเอาเปลมาพื้นไม่เปียกนะครับ เราก็เลยไม่ต้องกลัวมันจะแฉะจะอะไรนะ ก็จะ เวลาเก็บก็จะเก็บง่ายหน่อยนะ เก็บเราไม่เปียกไม่ต้องรอให้มันแห้งนะ ยกเว้น tarp นะ ก็ม้วนๆค่อยไปตากได้นะครับ ทุกคน จะเรียกว่ากินข้าวใต้แสงเทียนก็ได้นะครับ ทุกคน ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะ ก็สั่งข้าวมาตั้งแต่เย็นแล้วเพิ่งจะหิวนะครับ นี่เป็นข้าวของคุณป้านะที่สั่งมานะครับ เป็นกะเพราหมูสับราคา 60 บาทนะ ที่กางเต็นท์นะครับ 150 บาท มื้อนี้ก็หมดไปประมาณ 200 กว่าบาทนะ ก็โอเคนะ ถ้าคนชอบแคมปิ้งริมทะเลผมว่าที่นี่เหมาะเลย ค่อนข้างที่จะเงียบนะ ขนาดเป็นช่วงวันหยุดยาวอย่างเงี้ย คนยังแทบไม่มีนะทุกคน ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จใช่ไหมตอนนี้เราก็อยู่ที่เปลของเราแล้วเป็นไงทุกคน บรรยากาศดีไหม เอาว่าบรรยากาศมันดีมากเลยนะ ตอนนี้ถึงจะมีฟ้าแลบลงมาบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกครับทุกคน นี่ก็บรรยากาศภายในเปลเรานะ เย็นสบายนะครับ แทบไม่ต้องใช้พัดลมเลยวันนี้เพราะว่าฝนตก นะ ลมก็เย็นสบายดีนะครับ นี่มีเสียงฝนทั้งคืนนะ คิดว่านะ ก็ เอาอยู่ครับ ยังไงก็เอาอยู่แน่นอนนะไม่มีซึมไม่มีเปียกครับ เปลเราก็แห้งสนิท คืนนี้ก็น่าจะนอนสบายอยู่นะ คิดว่านะครับ นี้เราเดินทางมาเรายังไม่ได้ลงน้ำทะเลกันเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หวังว่าฝนจะหยุดตกตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะ เราจะได้ลงไปดู บรรยากาศริมชายหาดกันบ้างนะครับ เล่นน้ำทะเลบ้างนะ summer นี้นะครับอุตส่าห์มาเที่ยวทะเลทั้งทีนะ
Make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine?
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับทุกคนที่หาดแก้วนะครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะทุกคน ยังไม่ถึงชะอำนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคน เกือบสายแล้วเกือบ8 โมงแล้ว เมื่อคืนนี่นอนหลับก็สบายดีอยู่นะครับ ฝนตกถึง ตี 1ตี 2ได้มั้งครับ แล้วก็หยุดหยุดไปนะ และเช้านี้นะก็ อากาศ แจ่มใส เนี่ยครับ แสงแดดจ้าๆไปเลยนะ
แน่นอนทุกคนหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ power bank และในทริปนี้นะครับผมก็เดินทางมากับเจ้า CUKTECH PB 200U power bank สำหรับพกพาขนาด 20,000 มิลลิแอมป์มีขนาดกระทัดรัดนะครับที่สำคัญมีมอกด้วยนะ power bank ตัวนี้นะครับมากับพอร์ตชาร์จ USB-C 2 ช่อง แล้วก็ USB-A 1 ช่องนะครับ ข้อแตกต่างของเจ้าตัว CUKTECH PB 200U เมื่อเทียบกับ power bank ทั่วไปนะครับ เจ้า PB 200U เนี่ยนะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกันได้ 3 พอร์ต ด้วยกำลังไฟสูงสุด 210 วัตต์นะ ชาร์จได้ทั้งกล้องโทรศัพท์มือถือ แม้กระทั่ง MacBook เนี่ยก็สามารถชาร์จได้นะครับ Phone 16 Pro Max ของอันเนี่ยชาร์จจาก 0 ถึง 50%เนี่ยใช้เวลาเพียง 30 นาทีเองนะครับ ส่วน Input นะครับสามารถชาร์จเจ้าตัว power bank PB 200U เนี่ยด้วยกำลังไฟสูงสุด 165 วัตต์นะ ชาร์จแบตเตอรี่ 0%ถึง 100%เนี่ยใช้เวลาเพียง 45 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
มาทะเลทั้งทีถ้าจะไม่ลงน้ำทะเลมันก็ยังไงยังไงอยู่นะทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับทุกคนเช้าวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว และนี่คือวิวหน้าลานกางเต็นท์ของเราก้าวขาลงมาแค่ไม่กี่ก้าวก็เป็นชายหาดสวยๆแบบนี้แล้วล่ะครับ แทบจะเป็นชายหาดส่วนตัวกันเลยทีเดียว ลงมาเล่นน้ำทะเลนะครับทุกคน แดดค่อนข้างร้อนนะ น้ำทะเลก็ ไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ครับ ลงมาแช่แก้ร้อนกันนะครับทุกคน หลังจากเมื่อคืนฝนตก แรงๆใช่ปะวันนี้ก็ เป็นวันของแดดนะครับ คนน้อยมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆหาด เนี่ยครับแทบไม่มีผู้คนเลยนะที่หาดแก้วนะครับ ก่อนถึงชะอำนะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขนาดวันหยุดนะทุกคนยังไม่ค่อยมีคนเลย เอาจริงผมชอบบรรยากาศที่นี่มากเลย อยากจะอยู่ต่อสักคืนเลยนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องบอกลาหาดแก้วกันแล้วนะครับ ทุกคนเป็นหาดที่ผมชอบมากๆเลยครับ บรรยากาศดีมากนะ เมื่อกี้ กินข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็เราเก็บของเรียบร้อยแล้วทุกคน โล่งโปร่งนะครับ ก็ไปอาบน้ำมาด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็ พอใช้ได้นะครับ ผมว่ายังไม่ถึงกับดีนะ อาจจะต้อง ปรับปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะ มีฝักบัวมีอะไรนะครับ ก็แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะครับ ห้องน้ำก็ พอใช้ได้นะ คุณผู้หญิงอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าก็โอเคนะ ที่นี่โอเคมากนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทนะครับ ทุกคน มีข้าวมีอาหารนะ ปิด 6 โมงเย็น เปิดช่วงเช้านะครับ เขาปิดรั้วกั้นไว้หมดเลยทุกคน อยากอยู่ต่ออีกคืนเหมือนกันนะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ เกินคาดเลย ตอนนี้ก็ บรรยากาศที่หาดนะครับ ทุกคนด้านหลังเรามีคนมาเล่นน้ำเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับพลุกพล่านนะ เนี่ยนะครับ ข้างหลังเรานะก็เป็นแบบที่นั่งชิลนะทุกคน ก็ ถึงเวลาออกเดินทางกันต่อแล้วทุกคน บอกลาหาดแก้วแห่งนี้กันครับ